สวัสดีค่ะคุณกรภัทรคะ
ครับสวัสดีครับผม
เป็นไงสบายดีนะ
ครับ
<laughs> อ่ะตลาดหุ้นไทยนะคะก็ยังยืนแกว่งๆอยู่นะคะคุณกรภัทรค่ะ
ครับก็สองวันที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าดัชนีก็ ออกด้านข้างนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่บ่งชี้ว่า สัญญาณของตัวเฟดเองเนี่ยนะครับทำให้นักลงทุนเองโดยรวมเนี่ยนะครับ ยังไม่กล้าในเรื่องตัว ทิศทางการลงทุนมากนะครับ ก็ค่อนข้างกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เจ้าที่เฟดส่งสัญญาณออกมาผมคิดว่า จริงๆแล้วไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ มันเป็นตัวที่ยังคงบ่งชี้ว่าเขายังค่อนข้างระมัดระวังนะครับ การส่งสัญญาณอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังคงรอดูสัญญาณเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจจากจุดนี้ไปเนี่ยนะครับ จะมีความหมายต่อทิศทางของการลงทุนพอสมควรนะครับ แต่ว่าโมเมนตัมตลาดโดยรวมเนี่ยนะครับ ยังคงถูกพยุงไว้ด้วยเรื่องตัวความคาดหวังเชิงบวกว่า จะมีเม็ดเงินเข้ามาในบ้านเรานะครับ จากการประกาศของฟุตซี่นะครับ ก็ ค่ำคืนวันพรุ่งนี้คงทราบผลกันนะครับ ว่าเม็ดเงินจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นเรามองข้ามวันพรุ่งนี้เองเนี่ย กลยุทธ์การลงทุนนะครับ หรือว่าโมเมนตัมตลาดก็คล้ายๆวันนี้นะครับ แรงเก็งในเรื่องตัวฟุตซี่อาจจะเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับก็ดูกรอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก กับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับ แนวรับก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ กับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ กรอบนี้นะครับ ตลาดยังคงเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างนะครับ ถ้าขึ้นก็ยังคงไม่ขึ้นแรงนะครับผม
อืมค่ะแต่ก็ยังมองเป็น uptrend นะคะ
ก็ยังเป็น sideway ถึง sideway ครับ โดยเฉพาะตัวฟุตซี่
Sideway
ส่งสัญญาณอย่างที่เราคิดจริงๆนะครับ ตลาดคงแกว่งขึ้นไปนะครับผม
ต่างชาตินะจากฟุตฟุตซี่
ครับก็หุ้นที่แนะนำก็จริงๆก็ค่อนข้างดีนะครับ
บีอาร์ ฮะ
เอาเอาพวก mid small cap ก่อนเนาะ
อ่ะเชิญค่ะ
ครับ mid small cap ก็ก็ บี อาร์ ก็โอ้โหวันนี้ไปเจ็ดทั้งเลยนะเจ็ดบาทแปดสิบ
เออชนะเลิศวันนี้
เบรก เจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วด้วยพี่ม่อน
ค่ะ
นะครับวันพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณแปดบาทนะครับ กับบริเวณแปดบาทยี่สิบได้นะครับ แนวรับก็อยู่ที่บริเวณ เจ็ดจุดหกห้า นะครับ กับบริเวณเจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทห้าสิบเนี่ยไม่ควรย่อหลุดนะครับ ถ้าเกิดมีแรงเทคออกมาเนี่ยเจ็ดบาทห้าสิบต้องเป็นฐานนะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุดเนี่ยก็ อาจจะพิจารณาขายทำไรออกมานะครับหลักๆตัวธีมฟู้ดวันนี้มันโดดเด่นเพราะว่า
อืม
ตัว ราคา soft commodity มันลงด้วยนะครับ พวกถั่วเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ตลาดก็เลยเก็งว่าต้นทุนของตัวธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ขาย เป็ดขายไก่ขายหมูนะครับ พวกนี้เนี่ยน่าจะมีภาพของต้นทุนที่ลดลงแล้วก็ฐานกำไรจะดีขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ก็จริงๆมันขึ้นหมดนะนะครับ บี อาร์ ซี เอฟ พี ที ที่เราเคยแนะนำกันเป็นธีมไตรมาสเราเนี่ยก็ จริงๆขึ้นไปสูงมากนะครับ
พี เอส ทีซี
ทะลุ พี เอส จี เอฟ เจี๊ยบนะครับ จีเอฟพี
อ๋อจีเอฟพี
ที
ที จุกเจี๊ยบ ค่ะ
ใช่ครับ จริงๆก็คือชนแฟร์ของปี สองพันสิบเจ็ด เราแล้วด้วยนะ สิบหก บาทนะพี่บอล แล้วก็ปิดที่
อืม
สิบห้าบาทแปดสิบ นะครับชีวภาพแบบนี้เนี่ยก็มีอยู่คงถือต่อแหละนะครับแม้ว่าในเชิงพื้นฐานอาจจะดูเหมือนเต็มมูลค่านะครับแต่ว่าในแง่ตัว earning momentum ที่ค่อนข้างดีเนี่ยก็ดู กรอบแนวรับ สิบห้าบาทยี่สิบกับ สิบห้าบาทไม่ควรย่อหลุดนะครับของการ uptrend รอบนี้ของตัว จี เอส พี ที ต้านบนก็ตอนนี้ดูที่
อืม
สิบเจ็ดบาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว ซี พี เอฟ ก็ ขึ้นมาตามกลุ่มนะครับผมหลังจากโดนเทคออกมาวันนี้ก็กลับที่
ค่ะ
สามสิบสอง บาทบวกลบ ก็ผมคิดว่าแนวต้าน สามสิบสี่ ยังมีโอกาสขึ้นมา ซี เอฟ เป็นตัวหนึ่งที่ ทางฟุตซี่น่าจะเพิ่มหนักลงทุนด้วยนะครับผม เม็ดเงินในส่วนของตัว ซี พี เอฟ เนี่ยนะครับจะเข้ามา ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะครับผม
ค่ะ
การ adjust จำนวนหุ้นเนี่ยก็ประมาณหนึ่งวันด้วยกันนะครับประมาณ สี่สิบ ล้านหุ้นนะครับผม
ค่ะ
สำหรับตัว ซี พี เอฟ ก็ ตัวอื่นนะครับปตท เอส ซี บี นะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างแข็งกว่าตลาดนะครับแต่ตัวที่ผมชอบชอบเนี่ยยังเป็นบี
เอสซีบีปตท
ดี เอ็ม เอส กับ มิน นะครับผม
บี ดี เอ็มเอส
อยากให้ดู บี ดี เอ็ม เอส นะครับจะเห็นว่าตั้งแต่เราแนะนำก็ sideway sideway ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันยังไม่เบรกบริเวณ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับถ้าเบรก ยี่สิบสามจุดห้า ได้เนี่ยจะเร่งตัวขึ้นครับต้าน ยี่สิบสี่ กับบริเวณ ยี่สิบสี่จุดห้า เนี่ยมีโอกาสเห็นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ฟุตซี่เนี่ยจากการคาดการณ์ของเราเนี่ยน่าจะเพิ่มวงเงินประมาณสัก สามพันแปดร้อย ล้านบาทเลยนะครับ
เงินจะเข้าหุ้นตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ระยะระยะเวลาการ adjust ในวัน สี่จุดห้า วันถือว่าค่อนข้างสูงนะทุกวันนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นตัวที่ผมเก็งเชิงบวกอยู่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับปตท เอส ซี บี นะครับ ซี พี เอ็น มิ้นท์ แลนด์เฮาส์ ลาดนะครับนะครับ มีคำถามไหมครับนักลงทุนอ่ะ พี เอส ที ซี ดีกว่า
อืม พี เอส ที ซี ของ S อ่ะ
ครับ พี เอส ที ซี ก็เริ่มกลับเทรนนะครับการเบรกบริเวณ เจ็ดสิบเอ็ด ตังค์ขึ้นไปก็จะเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่ที่เราคุยกัน นะครับแนวต้านก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหก กับ แปดสิบ สตางค์นะครับไฟที่เดิมนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด เอ่อ พี เอส ที ซี เนี่ยต้องบอกว่า ลุ้นนะครับสัปดาห์หน้าจะหลุดแค่ balance ไหมถ้าหลุดเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นจะฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องตัว earning ไตรมาสสามก็น่าจะทำ new high ใหม่ ต่อเนื่องจนถึงไตรมาสสี่นะครับ
อืม
ก็จากการรับรู้โรงไฟฟ้านะครับ ชีวมวลนะครับที่ซื้อเข้ามาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ยจะเริ่ม ซี โอ ดี ได้ด้วย
อืม
นะครับผมก็คือจ่ายไฟเชิงพาณิชย์ได้ก็จะเป็นภาพบวกนะครับ upside เพิ่มเติมคงเป็นเรื่องของการหา ตัว พี พี เอ นะครับ license ของตัวโรงไฟฟ้า ชีวมวลชีวภาพเพิ่มเติมเนี่ยนะครับซึ่ง process ของการประมูลเนี่ยจะเกิดขึ้นธันวาจนถึง มกราคมกุมภานะครับของปีหน้านะครับมันก็จะเป็น upside อีกก้อนหนึ่งแล้วก็การประมูลขยะชุมชนในไตรมาสสี่ก็จะออกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตนะครับของ พี เอส ที ซี เนี่ยทั้ง growth ในอนาคตนะครับรวมถึงโปรเจกต์ที่มีอยู่ในมือที่กำลังจะจ่ายไฟแล้วก็สร้างผลตอบแทนในเชิงฐานกำไรที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับยังคงมีมูลค่าที่ดีต่อเนื่องก็ยังเป็นหุ้นที่ผมแนะนำถือลงทุนได้เหมือนเดิมสำหรับตัว พี เอส ที ซี นะครับเพียงแต่ว่าถ้าหลุดแค่ balance เนี่ย เรื่องของการเก็งกำไรนะครับเรื่องของการ สภาพคล่องนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยนะครับอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผม
ค่ะ ซีรีส์
แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ารอบก่อนเนี่ย <laughs> เราก็เกรงว่าจะหลุดนะครับสุดท้ายแล้วก็งงๆอยู่ว่าติดต่อนะครับแต่รอบนี้ที่เราไปดูน่าจะหลุดนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าตลาดเขาจะพิจารณาไงครับผม
ใช่ใช่โดนอีก ค่ะค่ะอย่า อย่าเข้าไปแรงๆ ส่วนซีรีส์ยูล่ะคะคุณเอส
อยู่ มีคนแนะนำ short บ้างหรือเปล่าครับ
มีปิง short ค่ะเมื่อวานโดนแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ short เลยครับ
อืม
ครับแล้วจริงๆผมยังเหมือนเดิมนะก็ถือ long ต่อ
ของของเอสถือ
นะครับ
long ต่อ กรอบบน
ใช่ ผมเหมือนเดิมนะครับ เก้าแปดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าห้านะครับข้างล่างก็คือเก้าเจ็ดสี่ไม่หลุดเราก็ถือต่อ
เก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า
ครับได้ข้างบนนะครับข้างล่างก็เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสามนะครับไม่หลุดก็ถือต่อ
ไม่หลุดถือต่อที่ไม่หลุดเก้าเจ็ดสาม
ครับ จริงๆผมมองพรุ่งนี้ตลาดอาจจะขึ้นนะเราถือว่าน่าจะเก่งเรื่องตัวฟุตซี่พอสมควรเหมือนกันนะครับ
เออ เออที่เอสบอกพี่อะนะ
ใช่คิดว่าตลาดน่าจะขึ้นนะครับแต่รอดูว่าเงินมันจะเยอะไหมถ้ามันเยอะเนี่ย
อืม
เอ่อในแง่โมเมนตัมเนี่ยมันจะดียังไงทุกคนก็คือทุกคนจะทราบว่า Passive Fund น่าจะมีการปรับ position ก็คือวันที่สิบเก้ากันยาใช่ไหมครับ
อืม
เออแต่ว่าตัวกองทุนต่างประเทศต่างๆเนี่ยน่าจะเห็นก่อนนะครับผมคิดว่าโมเมนตัมของการเก็งกำไรเนี่ยมันจะเข้ามาก่อน นะครับ ก็น่าจะทำให้ตัวแรงส่งตรงนี้เนี่ยมีมากพอสมควรที่จะทำให้ตลาดเป็นการ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปได้แล้วก็ สุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะต่อเนื่องก็คือ Thailand Focus นะครับเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมว่ารอบนี้เนี่ยคนสนใจหุ้นไทยเยอะเพราะว่าแนวโน้ม earning เศรษฐกิจอะไรมันฟื้นตัวดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นหลัง Thailand Focus เนี่ยปกติตลาดขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ timing นี้จะเป็นแรงส่งให้ตัวตลาดเนี่ย มีโอกาสที่จะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักลงทุนหลายๆคนเนี่ยกล้าๆกลัวๆนะครับก็อาจจะลอง ซื้อเก็งกำไรต่อยอดที่เราแนะนำในเรื่องตัว ธีมการลงทุนเรื่องตัวฟุตซี่อะไรพวกนี้นะครับพอซื้อได้นะครับถ้าเป็นพวก mid small cap ก็อาจจะดูเป็นรายตัวที่พื้นฐานดีหน่อยนะครับก็เห็นภาพของตัวตลาดเองน่าจะยังคงมีโมเมนตัมเชิงบวกพอสมควรแต่ว่าการขึ้นไปที่หนึ่งห้าแปดศูนย์ถึง
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ถ้าถึงเลเวลนั้นเนี่ยมัวผมคิดเหมือนเดิมว่าอาจจะต้องปรับขายกำไรออกมาบ้างนะครับ
โอเค
ครับ
ทองคำค่ะ กรอบ หนึ่งสาม
ทองคำนะครับ ก็จริงๆอยู่ในกรอบเราในที่วัน หนึ่งสามเจ็ดห้าเอาขออภัยนะครับหนึ่งสามหนึ่งห้า
หนึ่งสามหนึ่งห้าเออ
ใช่ครับกับหนึ่งสามห้าศูนย์ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็บริเวณเลเวลนี้ผมว่ายังแกว่งตัวในกรอบนี้แหละนะครับ
มาตรงนี้ตลอดเลยเนาะ
ครับ
ไม่ไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่น่าจะหลุดนะครับบริเวณนี้นะครับน่าจะแกว่งตัวด้านข้างไปครับ
อืม อืมเขาคงหมดแล้ว
ครับ
เอ๊ะของเอสนี่เงินนอกจะเข้ามาวันที่เท่าไหร่นะที่บอกพี่อะ
ก็สิบเก้า
ฟุต ฮะ
ครับสิบเก้ากันยา
อ๋อเดือนหน้าเหรอ
สิบเก้ากันยาใช่คือประกาศเนี่ย ประกาศเนี่ยคืนสามสิบเอ็ด พอประกาศเนี่ยนะครับอันนี้เงินที่ต้อง
อืม
adjust ตามดัชนีฟุตซี่ก็เป็นเงินพวกยุโรปนะครับพวกยุโรปที่ลงทุนตามฟุตซี่เนี่ย พวก passive fund นะครับพวกเราเรียกว่าอะไรอ่ะ index fund นะครับเขาจะมีการปรับ position เข้ามาในช่วง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อะไรบริเวณนั้นนะครับ แล้วแต่
กลางเดือนนะอืม
เม็ดเงินที่จะใช่ แต่ว่า Active Fund เนี่ยมันต้อง Active ก่อนแล้วนะครับพี่มอน
อ๋อ อ๋อขยับ
คือเรารู้ปัจจัยบวกเข้ามาเพราะฉะนั้นพวกโฟลอะไรนี้น่าจะเข้ามาในเชิงบวกมากขึ้นนะครับ
อืมใครที่
ก็รอลุ้นดูนะครับ ถ้าเกิดมันได้เนี่ยก็กลายว่าตลาดหุ้นเราก็จะแกว่งตัวขึ้นโดดเด่นเหมือนกันนะครับ
อืมก็ลุ้นเดือนกันยาที่เอ็ดบอกนะว่า น่าจะทำนิวไฮใช่ไหมฮะ
จริงๆเช้าที่หนึ่งเราก็รู้แล้ว
เช้าเช้าเช้าวันที่หนึ่งก็รู้ละ
ครับผม รู้แล้วว่ามันเงินมันจะเข้าไหมนะครับ ในเรื่องการที่เราคาดการณ์กันนะครับ
โอเค เออโอเคได้ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะ ก็